สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่แปด นะครับ หลังจากพี่จินและทีมมาถึงบริเวณตีนเขาเทือกเขาตะนาวศรีนะครับ ก็เข้าสู่บริเวณที่เป็นพื้นที่ป่าไม้ที่มันรกทึบนะครับ ป่าไม้ที่มันรกทึบ แล้วก็เป็นป่าที่มีหนาม แล้วก็มีพืชพันธุ์ที่มีพิษนะครับ พอถึงช่วงตอนเย็นนะครับ พี่จินแล้วก็ทีมก็เตรียมตัวในการตั้งเต็นท์นอนนะครับ ก็พยายามเลือกหาบริเวณที่มันเหมาะสมนะครับ กับจุดที่เป็นยุทธศาสตร์นะครับ แล้วก็จุดที่เป็นจุดเหมาะสมตามหลักความเชื่อนะครับ ตามหลักความเชื่อด้วยนะครับ ว่าเราควรจะพิจารณาเอาจุดไหนนะครับ หลังจากพวกเราได้จุดแล้วนะครับ พวกเราก็ลงมือกางเต็นท์กันนะครับ กางเต็นท์กัน แล้วก็ได้ออกเอ่อลาดตระเวนสำรวจพื้นที่รอบๆบริเวณกลางเต็นท์นะครับ ระยะประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เมตรนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ กลับมาหุงหาอาหารแล้วก็รับประทานอาหารกันนะครับ แล้วก็รีบพักผ่อนนะครับอพอตกดึกนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ดึกมากนะครับ ประมาณประมาณสองทุ่มนะครับ ดูเวลาสองทุ่ม จะอากาศร้อนๆอยู่นะครับ จากอากาศที่มันร้อนๆอยู่นะครับ อยู่ๆนะครับ อากาศมันก็กลายเป็นอากาศที่มันรู้สึกมันหนาว มันหนาวขึ้นมาจริงอยู่นะครับ เพราะว่าบริเวณที่เป็นเทือกเขาแล้วก็ป่ารกทึบ เวลากลางคืนมันจะหนาว แต่ปกติมันถ้ามันจะหนาวนะครับ ก็คือมันจะหนาวประมาณช่วงหกทุ่มตีหนึ่งตีสองนะครับ แต่นี่ประมาณแค่หกแค่สองทุ่มกว่า รู้สึกอากาศเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเราตกใจกันก็คือ มันมีฝูงนกนะครับ ฝูงนกที่วิ่ง ฝูงนกที่เสียงดัง เสียงดังแล้วก็บิน บินนะครับ บิน บินวนมาบริเวณเต็นท์พักแรมของพวกเรานะครับ น้องมันนะครับ จับปืนจะยิง พวกพี่จินก็เลยตะโกนบอกว่าอย่ายิง อย่ายิง ใจเย็นๆ อย่ายิง อย่ายิงพวกมัน เราไม่รู้ว่า นกมันตื่นอะไรมาหรือเกิดอะไรขึ้นห้ามยิงเด็ดขาดนะครับห้ามยิงเด็ดขาดนะครับ แล้วก็มีพี่ๆนะครับอาวุโสหลายท่านก็ ตะโกนห้ามนะครับว่าอย่ายิงนะครับหลังจากนั้นก็ ให้ทุกคนนะครับนั่งลงนะครับนั่งลงนั่งลงรวมกันบริเวณด้านหน้าเต็นท์นะครับ แล้ว พี่ๆที่เป็นผู้อาวุโสนะครับหลายท่านก็บอกว่าให้พวกเรา รวมตัวกันแล้วก็สวด พุทธชัยมงคลคาถานะครับคือพาหุงนะครับ ก็พากันสวดพาหุงนะครับ หลังจากพวกเราสวดพาหุงเสร็จนะครับ ฝูงนกที่บินวนแล้วก็มาจับเต็มต้นไม้หน้าเต็นท์พวกเรานะครับ ก็ บินหายไปนะครับค่อยๆบินหายไป บินหายไปนะครับบินหายไป โดยที่พวกเราก็ไม่กล้าที่จะยิงเพราะว่าพวกเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ นกตัวนี้หลงมาจากไหนหรืออะไรต่างๆนะครับเราไม่เข้าใจตรงจุดนี้นะครับแต่อากาศก็ยังยังเริ่มรู้สึกมันจะหนาวขึ้นนะครับคือช่วงนั้นคือเดือน มันเป็นแค่เดือนสิงหานะครับสิงหาจริงอยู่ บริเวณป่าเขาอ่ะคือมันจะเย็นตอนกลางคืนแต่มันยังไม่ถึงเวลาที่มันน่าจะเย็น ถ้าจะเย็นจะหนาวคือต้องเป็นประมาณหกทุ่มหรือว่าตีหนึ่งแต่นี้แค่สองทุ่มกับ อากาศกับเย็นแล้วก็หนาวนะครับ เอ่อพวกเราก็เลยต้องมาก่อไฟนะครับก่อไฟรวมกัน ก่อไฟรวมกันด้านหน้าเต็นท์เพื่อผิงนะครับเพราะมันหนาวแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องเจอ เหตุการณ์แปลกๆอะไรอีกหรือไม่นะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือนอนแล้วก็ผัดกันนอน นะครับผัดกันนอนจัดเวรยามนะครับ เอ่อพอรู้สึกว่าประมาณตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งก็ได้ยินเสียงแปลกๆนะครับ เสียงแปลกๆเสียงคล้ายๆเสียงผู้คน เสียงผู้คนวิ่งหนีอะไรมานะครับเป็นเสียงดังมากเลยพวกเราก็เตรียม เตรียมปืนนะครับเตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับแต่ว่าก็ ก็ต้องรอดูว่าอะไรมันคืออะไรกันแน่นะครับ ได้ยินเสียงเหมือนดาบกระทบดาบดังปิ้งป้องปิ้งป้องปิ้งปิ้งอ่าเหมือนเหมือนกับฟันดาบนะครับเหมือนกับซ้อมฟันดาบ เอ่อพี่จ่าในทีมที่อาวุโสก็บอกว่า เฮ้ย พวกเราเจอดีแล้วเว้ยจุดที่พวกเรากางเต็นท์เนี่ย มันน่าเป็นจุดที่นักรบไทยโบราณเนี่ย ปะทะกับข้าศึกตรงบริเวณนี้หรือเปล่า อ่าได้ยินเสียงดาบกระทบกันป้องแป้งป้องแป้งอาจจะเป็นบริเวณที่ นักรบไทยนะครับตั้งแต่ยุคสมัยอยุธยาอาจจะ สู้รบกับข้าศึกบริเวณนี้หรือเปล่านะครับได้ยินเสียงดาบกระทบกันป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้ง นะครับก็ออกไปดูกันนะครับพยายามสำรวจหาว่า ต้นเสียงกันมาจากไหนนะครับก็หาไม่เจอนะครับหาไม่เจอ ก็ตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสองตีสามถึงขนาดเช้านะครับ ก็ไม่ได้นอนกันเลยนะครับ พอเช้าแล้วก็สำรวจสำรวจก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับที่มันผิดปกติ นอกจากป่าที่มันรกทึบนะครับ ก็ คุยกับพี่ๆผู้อาวุโสนะครับ แล้วก็ สรุปก็คือ พวกเราเจอดีนะครับ จุดนี้คือเป็นจุดที่อาจจะมีการปะทะกัน เมื่อ สามร้อยถึงสี่ร้อย ปีก่อนก็ได้นะครับ บริเวณเทือกเขาตะนาวศรีจุดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับ ที่เจอ สิ่งแปลกๆ แล้วก็สิ่งลึกลับมหัศจรรย์นะครับ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็เป็น belief นะครับ ใครไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่พบเจอกันมานะครับ ตรงชายแดน เทือกเขาตะนาวศรี พบ